สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ก็สำหรับ คลิปนี้ผมก็ ติดตั้งปืนลูกซองครับ ก็จะเป็นปืนลูกซองเท่าที่มีอยู่ ผมก็มีอยู่ไม่กี่กระบอกหรอก ก็ติดตั้งเจ้าตัวเนี้ยมา1ตัว แล้วก็ติดตั้งฮาชิมาอีก1เป็นลูกซองขนาดกลาง2กระบอก อันนี้เป็นลูกซองขนาดใหญ่2กระบอก แล้วก็เจ้าตัววิ่งเร็วนี่เขาชื่อฮาร์เบอร์หรือเท่าไหร่ ฮาร์เมอร์อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย เขาก็ มีลูกซองขนาดใหญ่กับลูกซองขนาดเบา ก็เดี๋ยวผมจะลอง ใช้หุ่น3ตัวนี้ติดตั้งปืนลูกซองลองเล่นดูนะครับ เดี๋ยวลองดูในเกมครับว่าจะยืนได้นานสักแค่ไหน ครับเข้ามาในเกมก็เป็นสนามสั้น งั้นเดี๋ยวผมลองเอา ตัวนี้แล้วกัน เจ้าฮาชิลงก่อนเลย เป็นตัวแรก เดี๋ยวลองดูครับ ระยะปืนลูกซองนี่จะเป็นระยะ500เราเข้าตัวเดียว ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างนะ เอ้ยเหมือนยิง เลือดเขาไม่ค่อยยุบเลยล่ะ เดี๋ยว แอบมาก่อนแอบมาก่อนรอรีโหลด ลูกซองผมอัพมาเวลเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ปกติจะไม่ค่อยได้หยิบเล่นเท่าไหร่ เขาจะแรงระยะใกล้ หลบมาก่อนหลบมาก่อน ยิงแรงยิงแรง เดี๋ยวดูครับ รอรีโหลด ตอนนี้เพื่อนยึดไว้ได้4เสา เดี๋ยวเรารอคุ้มกันเสานี้นะ ยิงไกลยิงไม่ค่อยแรงหรอกลูกซอง มาแล้วมาแล้ว สไลด์มายิงแล้วก็สไลด์หลบ เพื่อนเข้ามาแล้ว หลบก่อนรอ reload เดี๋ยวเขามาขยับมาใกล้หน่อยเราจะได้ยิงแรงขึ้น แต่เขาก็แรงด้วยแหละ ว้าวแรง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  ปราบได้ลูกซองเราปราบได้ ตอนนี้เพื่อนบุก ทั้งสองฝั่งอย่างหนักนะ ตอนนี้ผมก็คอยคุมเสานี้ไว้แล้วกัน ช่วยโซนซ้าย ตอนนี้ไททันน่าจะออกแล้วมั้งเนี่ย โดดยิงซะด้วยเราหลบก่อน โอ้ยแรงแรงหลบก่อน โอเค เดี๋ยวเราก็ เอ้ย เราน่าจะหยิบตัววิ่งเนาะ หยิบตัววิ่งเร็วมาดีกว่า โอเคครับ เกมแรกก็ชนะไป เดี๋ยวลองดูอีกสักหนึ่งเกมครับ จะเป็นยังไงบ้าง ก็เกมนี้ก็ได้ทีมดีครับ เขาโหมบุกดี เกมแรกก็ทำ damage ไปได้อยู่ในอันดับที่ 3 โอเคครับ เข้ามาเกมที่2 ก็เดี๋ยวผมเอา ฮาชิลงไปก่อน แต่ลูกซองไม่ค่อยแรงครับ สำหรับ ฮาชิ ผมอัพมาอาจจะเป็นที่ อัพมาน้อยไปหน่อย ระยะ 500 งั้นเดี๋ยวเราลงมาระยะประชิดสะพาน เดี๋ยวมาทำ damage ใกล้กับสะพานแล้วกัน มีเพื่อนแยกไปเสาโน้นแล้ว โอเค ไม่รู้ว่าผมจะเข้ามาที่เสาได้ ก่อนเขาหรือเปล่า ปืนเขาแรงมาก ต้องรอให้เพื่อนยิงสนับสนุน ไม่งั้นเราไม่ไหวหรอก ตอนนี้คุมเกมใต้สะพานไว้ก่อน ถ้ามีสกอร์เปียนเข้ามาเราก็ไม่น่าจะรอดนะ ตอนนี้ เพื่อนไปอยู่ฝั่งนู้นนี่เจอเขาลุม ผมคุมให้เพื่อนอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เลยยังไม่ได้บุก อุ้ยแรงแรงเขาแรงกว่า โอ้ยโอ้ยทำไมเขายิงเลือดไม่ยุบเลยอ่ะ หนูผีปะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ลูกซองเรา ไม่ทำงานซะแล้ว เราไปวิ่งใต้สะพานไง เออ ได้อยู่ เฮ้ย ไททันเข้ามาแล้วเหรอ ตายแล้ว แล้วเราจะไปสู้ได้เหรอ ไททันเขาออกแล้วอ่ะ เราก็ต้องเอาไททันเราลงแล้วล่ะ กระทิงดุมาแล้ว เขาพยายามจะเข้ามา ยึดเสาเรา สังหารไททันก่อน เพื่อให้เพื่อนเข้าไปยึดสะพานได้ แต่ตอนนี้มันเหมือนกับว่า หุ่นฝั่งเราน้อยลงเหรอ ตอนนี้เพื่อนอยู่ไม่ครบ เพื่อนอยู่ไม่ครบทีมแล้ว เอาไงดี เราก็ สังหารไททันบนสะพานก่อน ตอนนี้เหลืออยู่3ตอนนี้เหลือ2น่าจะมีเพื่อนออกแน่ๆเลยเกมนี้ ไม่รอดครับ <laughs> ไม่รอด ไม่รอด อยู่ไม่ครบทีม เราก็ รับ damage ไป เอา Scorpion ไประเบิดอีกแล้วเรา เอา Scorpion มาลงมาระเบิดเล่น ก็เกมนี้ รู้สึกว่าเพื่อนน่าจะออกไป2ตัวนะ เห็นยุบเหลือ5ตัวเร็วมาก ก็เกมที่2ก็แพ้ไปครับ ทำ damage ไปได้อันดับที่2ก็น่าจะมีเพื่อนออกไป2ตัว ตัวแรกทำ damage ไปได้ 40,000 เหมือนน่าจะเล่นตัวเดียวแตกแล้วเขาก็น่าจะไม่ลงเล่นแล้ว แล้วก็อีกคนนึงก็ทำ damage ไปได้ 500,000 ก็ เกมนี้ก็เลยแพ้ไปครับ ก็เดี๋ยวไว้เข้าค่อยมาเจอกันในเกมหน้า ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ